สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Pa ya จะมาเล่าเนาะ เคยทำคลิปไปแล้วนะคะว่าเราจะย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ย เราควรศึกษาผู้ชายของเราให้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเนาะ มาเที่ยวก่อน มายามก่อนพี่น้อง มายามก่อน มาเบิง มาฮอดหน้าหนาวกับหน้าฮ้อนนี่ละ มาให้มันพร้อมกันทั้งสองหน้าเลย มาหน้าหนาวเราอยู่ได้ไหมเนาะ เรื่องอากาศเนาะจ้า เรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องอาหาร หลายอย่างหลายแนว สิ่งแวดล้อม เรื่องครอบครัว อย่างที่บอกนะจ้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลย ผู้ชายของเราเองเด้อพี่น้อง มันมีนะคะ มีเคสที่ผู้หญิงเนาะ มาอยู่ แต่งงานมา ไปอยู่ไทยดีทุกอย่างเลยเด้อจ้า ดีทุกอย่าง ช่วยเหลือทุกอย่าง เปย์ทุกอย่าง ให้ทุกอย่าง ตามใจทุกอย่าง แต่พอมาอยู่ที่เนี่ย เป็นคนละคนเด้อจ้าพี่น้อง เขากลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนเราไม่รู้จักเลยนะคะ อันนี้เป็นเคสที่ Pa ya อ่านมาเนาะ บางข่าวเด้อจ้า เขาก็ลงข่าวเพื่อให้ตักเตือน ให้คนอื่นเด้อจ้า ได้มีประสบการณ์ ได้มีเรื่องราวของคนอื่นมาตัดสินชีวิตเจ้าของนะ บ่ได้ว่าเอาชีวิตคนอื่นมาตัดสินชีวิตเจ้าของพี่น้อง หมายความว่ามาเป็นประสบการณ์ให้ความรู้เราเด้อจ้า อย่างเช่นกรณีน้องคนนึงมากับลูก อันนี้น้องส่วนตัวกับ Pa ya มาโดนเติบเด้อจ้า แต่ว่าน้องอยู่ไกล Pa ya มาก Pa ya ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยเด้อจ้า แต่น้องดีที่มีคนโชคดีมีคนรู้จัก สมมุติว่าเราทะเลาะกับแฟนเราหรือว่ามีปัญหากันในครอบครัวเด้อจ้า กับสามีเรานี่แหละ กว่าจะทำเรื่องย้ายมาได้เด้อพี่น้อง ใช่ไหม กว่าจะทำเรื่องย้ายมาได้ กว่าเฮาสิเอาลูกเฮามา อนาคตของลูกเราจั่งซี้เนาะ เฮาก็อยากให้ลูกเฮามีอนาคตที่ดี กว่าเฮาสิเอามาได้ แต่พอมาอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือนอย่างเงี้ย ไม่ถึงครึ่งปีเลยมีปัญหากัน ผู้ชายกดขี่ข่มเหงเด้อจ้า แล้วไล่ผู้หญิงออกจากบ้าน แล้วก็ทำร้ายจิตใจ บ่แม่นแค่จะทำร้ายร่างกายเด้อจ้า อยู่นี่เขาครอบคลุมไปถึงการทำร้ายจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการนอกใจ การพูดให้เราเจ็บใจ พูดทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ เราสามารถไปหาบ้าน เขาเรียกว่า ก็เหมือนบ้านเราอ่ะ ศูนย์พักหญิงที่แบบโดนทำร้าย บ้านเราก็มีแต่มันไม่ค่อยเยอะใช่ไหมจ๊ะ แต่นี่เขาให้ความสำคัญเลย ศูนย์พักหญิง เป็นบ้านพักฉุกเฉิน บ่แม่นหลังนี้เด้อพี่น้อง <laughs> บ้านพักฉุกเฉินของนอร์เวย์เนี่ย มันก็เขาเรียกเฉยๆ ก็เหมือนบ้านเราบ้านพักฉุกเฉิน บ่แม่นว่าให้อยู่เฮาตามมีตามเกิดเด้อจ้า เขาจะมีหาบ้านพักให้ มีหน่วยงานมาดูแลเด้อจ้า ว่าเกิดจากปัญหาอะไร เขากันผู้ชายออกให้เราด้วยนะคะ ใครจะย้ายมาอยู่เนี่ยก็ต้องศึกษาดีๆเด้อจ้า ว่ามาอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเฮามีปัญหากับครอบครัวหรือว่าคนสามีเฮาเนี่ย เฮาจะไปติดต่อฝ่ายใด บ้านพักฉุกเฉิน โอ้ย ชื่ออีหยังเนาะ เดี๋ยว Pa ya สิขึ้นไว้ให้เด้อ นั่นแหละบ้านพักฉุกเฉินของนอร์เวย์นะจ๊ะ ศึกษาดีๆ เนาะ เขาก็จะมาช่วยเราให้เราออกจากจุดนั้นได้ ปัญหาของเราได้ หรือบางคนมีปัญหากับสามีก็จะสามารถพูดคุยกับอีกหน่วยงานหนึ่ง เฮาต้องศึกษาเนาะจ้า นี่แหละจ้า การมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนา มันก็มีทั้งดีและบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเฮาต้องศึกษาแล้วก็รู้เขารู้เฮานะพี่น้องว่าถ้าเฮามีปัญหา เฮาโดนไล่ออกจากบ้าน เฮาจะติดต่อหน่วยงานใดเนาะจ้า หน่วยงานของเด็กก็อีกหน่วยงานหนึ่งเด้พี่น้อง จั่งซั้นเดี๋ยวคลิปนี้เว้าเรื่องออกจากบ้าน ติดต่อหน่วยงานใดเนาะ แล้วก็ถ้ามีปัญหากับสามีอีหยังจั่งซี้เนาะ นี่จ้า บ้านพักฉุกเฉินของ Pa ya <laughs> มื้อนี้อากาศก็หนาวอยู่จ้า -25 แต่ก็อยากมาคุยด้วยเนาะ มาเว้าให้ฟังจ้า มันมีนะจ้า หลายๆ กรณีนะจ้าว่า ย้ายติดตามไว้ใจเชื่อใจสามี แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็บ่เป็นอย่างที่ฝัน แต่เดี๋ยวงวดหน้า Pa ya สิมาเว้าให้ฟังว่าสุดจุดจบเป็นจั่งใดเนาะจ้า ไว้เจอกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า เข้าบ้านกันเด้อพี่น้อง ลุงลาวไล่ออกจากบ้าน <laughs> เด้อ บ้าน